แต่ข้อมูลทางวิชาการเรายอมรับตรงกันครับว่าเด็กเยาวชนเนี่ยขาด role model ขาดตัวแบบที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเขาดูจากไหน
ค่ะ
ถ้าเรานั่งคุยกันแค่ห้าท่านเนี่ยนะครับห้าคนเนี่ย เราไม่ได้สื่อสารเอาคนไปเป็นแสนเป็นล้านจบแค่ตรงนี้ในห้อง แต่ถ้าเกิดคุยเนี่ยผ่านสื่อสารคนเป็นแสนเป็นล้าน และจากข้อมูลพบว่าถ้าเกิดเด็กเยาวชนรับชมแบบถี่ๆซ้ำๆเนี่ยนะครับ ส่งผลทันที ต่อความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจ
อืม ค่ะ
และต่อไปเนี่ยจากการคิดการได้ยินได้ฟัง ต่อไปจะเป็นการแสดงออก
อืม
ต่อไปถ้าถี่ๆซ้ำๆอีกจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ โดยเฉพาะ ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าได้รับคำชมเอ้ยนี่ดีเลยเหมือนอาจารย์เบียร์เลยอย่างนี้เอ้ยดีเลยเยี่ยมเลยอย่างนี้อ่ะเรียกว่าคำชมไง
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เลยต้องวกกลับมาว่า คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสถาบันการศึกษามีบทมีผลและในการที่บอก
อืม
ดีอาจารย์เบียร์สอนเอาแก่นธรรมเป็นหลักนั้นในการที่อาจารย์พยายามสื่อสาร
อืมค่ะ
แต่รูปแบบและวิธีการบางทีแต่ละคนแต่ละท่านมีบุคลิกภาพในการสื่อสารแตกต่างกัน
ค่ะ
อ่ะตรงนี้หนูก็ต้องมาปรับแบบอย่างนี้
อืม
นะครับก็เป็นวิธีการสองทั้งสองแบบเลย